นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ ด้วยอากาศที่แสนดีวันนี้นะครับ ลมเย็นสบายสบายนะครับ เชิญพบกับผู้อุปถัมภ์ไปแล้วนะครับ เชิญพบกับรายการของเราได้นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาดูกันนะครับ UNICEF for every child UNICEF สำหรับเด็กๆทุกคนนะครับอ่านะก็มันจะมีอะไรมั่ง มีป่วย มีอดอาหาร ขาดอาหารนี่แหละ แล้วก็เป็นอะไรนะ แล้วก็มีเรื่องสงครามเนาะ UNICEF for every child UNICEF จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับสำหรับคนไทยเราก็สามารถสนับสนุน UNICEF ได้นะครับ โดยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย และธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หรือท่านจะสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี่ แล้วก็โอนเงินไปช่วย UNICEF ได้เลยนะครับ อันนี้ของแท้เนาะ หรือจะยืนยันนะ ขอใบใบสลิปเขาก็ได้ใบเสร็จก็ได้เนาะ ที่ Line ไอ ดี Line Official ไอ ดี นะครับ UNICEF Donation ตรงตัวเลยนะฮะ Line ไอ ดี นะครับ UNICEF Donation หรือขี้เกียจมากก็สแกนนี่ก็ได้ จึ๊ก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 สแกน คิว อาร์ Code นะครับ มา วันนี้เรามา inbox กันแล้วเรา unbox กันดีกว่าท่านผู้พันก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณท่านรุจิเลิศผู้เจริญยศนะครับ วันนี้เราจะมา unbox Rolls Royce กันนะครับอ่ะคัตเตอร์มีไหม อันนี้ก็เพื่อเข้าเข้าเหตุการณ์เลยนะ เรามีคัตเตอร์แล้วนะครับ ขออนุญาตนะครับ คัตเตอร์เราแบบเทพอะเออ เทพเทพ คัตเตอร์เทพ คัตเตอร์ คัตที่เธอ คัตไม่ออก คัตเตอร์อายุเป็นเป็นร้อยปี โอ้ ขออภัย เด็กๆไม่ควรดูนะครับ แต่ว่าก็ขออนุญาตนะฮะ ขอบคุณมาก ขอบคุณคัตเตอร์ที่ออกมานะฮะ โอกาสหน้าขออันที่จิ้มได้นะ เออ เอาที่จิ้มได้ จิ้มได้ จิ้มไม่ได้ไม่ต้องเอามานะ อันนี้เป็นเครื่องรางนะฮะ เครื่องรางของสายแขกเนาะ ก็เก่านะ ไม่ใช่ไม่เก่า นี่เป็นร้อยปีนะเธอ ร้อยปีไหม ร้อยจ้ะ เป็นร้อยปีจ้ะ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้ะ นี่ใครไปนั่งจนบี้เนี่ย โอ้ โอ้ เสียว โอ้ อันนี้เป็น ถ้าเป็นแขกเขาก็เรียกว่าอะไรนะ ผมก็เรียกว่าถูก แต่เขาเรียกเหมือนมีดหมอนะ แล้วคุณนอนทับหรือวันนี้ โอ้ ไม่เป็นไรช่างมันฮะ อย่าไปคิดมาก ชีวิตคนเราต้องก้าวต่อไป แม้บางครั้งคุณจะนั่งทับมีดอายุเป็นร้อยปี แล้วมันจะพังก็ตาม จงยิ้มอย่างมีความสุข ว่าอย่างน้อยกูก็ยังเหลืออยู่เนาะ โอเคครับทุกท่าน มาดูกัน วันนี้เราจะมา unbox Rolls Royce นะครับผม โทมิกะ Rolls Royce พร้อมหรือยังฮะทุกท่าน หนึ่ง สอง สาม มาลุ้นไปด้วยกัน แกะด้านหน้าด้านไหน ด้านบนดีกว่าเนาะ เอา เอากล่องไปใช้ต่อได้ โอ้ ลุ้น ลุ้นกันน่าดู ลุ้นกันอยู่นะครับทุกท่าน ลุ้นต่อ เราต้องแกะดีๆนะครับทุกท่านเวลา unbox เนี่ย เพราะว่าเวลา unbox แล้ว ถ้าเราแกะไม่ดีปุ๊บเนี่ยนะฮะ เราจะเป็น bleed คือบาดมือ มันมันขาเนาะ มันขาที่โดนบาด อันนั้นคือรอยรอยบาดไม่ได้โดนใบพัดเรือนะฮะ พระพร่าไม่ใช่ ไม่ได้โดนพระพร่าโดน knife or sharp item เนาะ pain or injure ก็คือ รอยบาดเจ็บนะฮะ หรือว่าแผลที่ความเจ็บปวดหรือว่า ร่องรอยนะฮะ Trace Unius มาดูกัน ทุกท่านพร้อมไหมฮะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม Later ทุกท่าน เพจของเรามาแล้วนะครับทุกท่าน ชดเดนชดเดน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  โรลส์รอยโทมิกะนะครับผม โทมิกะโรลส์รอยปีหนึ่งกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้ คันนี้ต้องมี หนึ่งเก้าแปดสามมันกี่ปีแล้วอะ เบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยนะครับคันนี้ โอ้โห คนละอย่างกันเลยเนาะ อันนี้เขาเป็นโลหะหมดเลย เก็บงานดีมากฮะ เก็บงานเดิมๆ เดิมๆจริงๆเลย เดิมๆเลย จะจับยังไม่กล้าจับเลย เชิญพบกับโทมิกะโรลส์รอยส์ครับ ว้าว สวยจริงๆ สวยนะฮะ สวยมาก สวยงาม โทมิกะโรลส์รอยส์ขอบคุณมากท่านวครับ ขอบคุณท่านรุจิโรจน์ผู้เจริญยศนะ ขอบคุณมาก ๆ เลย Everybody, this is Tomica Rolls Royce nineteen eighty-three, maybe maybe nineteen eighty-three Rolls Royce Phantom five Phantom five maybe few minutes สักครู่นะทุก น่าจะเป็น Phantom เนาะ Rolls Royce Phantom six Scale one per seventy-eight Rolls Royce Phantom หก สเกลหรือโมเดลหรือขนาดหนึ่งต่อเจ็ดสิบแปด นะครับ นำเสนอฮะ เป็น Rolls Royce Tomica จริงๆ สวยงามมาก คงต้องมีงานเก็บสี แต่ว่าก็คงจะไม่เก็บสีแหละ ปกติเก็บสีแล้วไม่ค่อยได้ดีไม่ค่อยดีดังใจเท่าไหร่ เดี๋ยวนะฮะ Rolls Royce Tomica ดูจากด้านในกันไหม โอ้โห เขาทำละเอียดเนาะ โอ้โห ทำละเอียดอะถ้าเทียบกับคันนั้น คันนี้ละเอียด ในสเกลหนึ่งต่อเจ็ดสิบแปด ถือว่าละเอียดนะครับ สวยงามมาก ขอบพระคุณมาก ๆ เลยครับ ทุกท่านที่เข้ามาชม ตอนนี้เรา unbox กันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายเก็บ detail เนาะ ให้ดูกันเลยนี่คือ Rolls-Royce Phantom ห้า ของโทมิกะนะครับ Rolls-Royce Phantom หกสิ Rolls-Royce Phantom วี ไอ หก Rolls-Royce Phantom หก ของโทมิกะนะครับ Japan แต่ว่าเป็น Japan ที่ลิขสิทธิ์นะจ๊ะ อันนี้เป็น Rolls-Royce Phantom หก หรือ หก นะครับ ของโทมิกะ Japan เป็นลิขสิทธิ์นะ ลิขสิทธิ์ Rolls-Royce อันนี้เป็นงานลิขสิทธิ์ครับ โอเค very good สวยงามสมส่วน ดูยังไงก็สวยเนาะ มีความสุขจังเลย เห็นแล้วสวยครับสวย ขอบคุณมาก ๆ เลย เอช เจ เจ็ดหก จ้า อย่าลืมทำบุญกับ UNICEF Donation ด้วยกันนะครับ พบกันคลิปหน้าในการถ่าย Zoom in Zoom out อีกที ขอบพระคุณทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ